ณ เช้าวันหนึ่ง ณ ที่เมืองแห่งหนึ่ง เฮ้ย วันนี้มาเหนื่อยจริงๆเลย อ่ะนี่มันของใครเนี่ยเอ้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 ย เออ เออ ชิบหายขอโทษนะครับ นั่งให้เรียบร้อยหน่อยสิอย่าไปนั่งข้างล่างสิครับ นั่งไงเปื้อนหมดแล้วครับ ผมดูนู่นสิครับเอา เชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย กังวลใจยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เอ้ย ขอโทษครับณ บ้านแห่งหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่สนุกเลยเปิดเพลงสักหน่อยสิ นี่ อันจะอันดาอันจะอันดาวอันดาวอันจะจะจะอัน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 จะ จริง ทำดีดาม กูว่ามึงบ้าแต่เด็กแล้วนั้นเนี่ย โถ่เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยนั่นมันแมวบินได้ต้อง ไงล่ะกูบินได้ต้องไปบอกพี่ตูนซะแล้วแมวบินได้พี่น้อง เฮ้ยกูแจกของแถมอีก ขอบใจพวกเฮ้ย เฮ้ยวันนี้หิวน้ำจังเลยเหนื่อยน้ำชิบหายเลยเนี่ย ทำงานมาเหนื่อยๆเฮ้ย เอาไม่ออกเฮ้ยออกเฮ้ยเป็นไรวะเฮ้ย เฮ้ย โถ่เฮ้ยโอ้โหแถมให้กูอีกก็ไอ้ ฮัลโหลเพื่อนไม่เอาแล้วครับวันนี้ ไม่เอากูจะเอาเงินด้วย เห็นไหมน้ำมันปืนเลยเอ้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 ยเงียบๆกันหน่อยได้ไหมเนี่ย โอเคแล้วเงียบๆแบบนี้ก็ดีหน่อยสิ โอเค นี่มันปืนนะเว้ยทุกคนดูเอาไว้มันใช้ยังไง มีไงนี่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 ไงเฮ้ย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 เหนื่อยเฮ้ยเฮ้ย ไงเงียบสักที อืม เออ โห เฮ้ยนี่นายกากจังเลยรู้ไหมเล่นเกมแล้วก็กาก โอ้ย ไปแตกกับฟ้าไป เอียด เออ โอ้ยชิบหายน้ำมัน เฮ้ยน้ำมันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูไปได้ไงอะทีนี้ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงนี้ ผมคุยกับตันพาร์ทครับผมมันจะไปส่งเงินสักหน่อย เฮ้ยนั่นมันเงินของฉันนี่ไง เอามาเดี๋ยวนี้นะพวก ขอโทษที่นะนี่มันเงินของ กูไปแทงอัลฟามา เออ อืม อืมอืม เยี่ยม อะไรเนี่ยฮะ กูได้ของกูไปไอ้เหี้ย